UVC XXL Sager รุ่นใหม่ ภายในแบบ diamond เอกสิทธิ์เดียวจากแบรนด์เซเกอร์
ด้วย UVC แบบ LED 22 ดวง พร้อมทั้งกระจายทิศทางรอบด้านได้ 4 ทิศทาง ไร้มุมอับฆ่าเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง 99.999%ผ่านการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานชั้นนำอย่าง สวทช RoHS TUV Rheinland และ CE อัปเกรดใหม่ผสานพลังนาโนพลาสมาฆ่าเชื้อลงลึกได้ถึงระดับโมเลกุล ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์รวมถึงกลิ่นคราบน้ำนมได้อย่างดีเยี่ยม อ่อนโยน ช่วยถนอมพื้นผิววัสดุอุปกรณ์ได้ดีกว่า ไม่ทำให้ขวดเหลือง ใช้งานได้อเนกประสงค์
มีถึง 7 ฟังก์ชันในตัวเดียว โหมด auto โหมดฆ่าเชื้อด้วย UVC Ion โหมดอบแห้ง โหมดทำโยเกิร์ต โหมดอบแห้งผลไม้ และยังมีโหมดเก็บรักษาพร้อมโหมดล็อกหน้าจอป้องกันเด็กกดในตัว
ครบครัน ใหญ่จุใจถึง 23 ลิตร รับประกัน 3 ปี การันตีด้วยรางวัลระดับประเทศอันดับหนึ่งจากอมรินทร์ถึง 4 ปีซ้อน ปกป้องคุณและครอบครัวได้ง่ายๆ เพียงสัมผัสเพียงปลายนิ้ว ใช้เซเกอร์